สวัสดีครับ จิโปม จิโปมนะครับ ตามสั่ง จิโปมเพิ่นใส่ขี้เฮ็ดเป็นถุงให้สดๆเลยพี่น้องนะครับ เนี่ยมาเบิ่งเนี่ย คุณนายเพิ่นใส่ขี้อยู่เนี่ย เปิดคล่องขนาดเราเจ้าเนาะ เก่งขนาดเลย
จ้า
ขายประจำ
ขายประจำ
เด็ดปีกพร้อม ใส่ขี้อยู่คออยู่ก้นมันพร้อม
ค่ะ
เนี่ย ล้างน้ำให้พร้อม นี่นะครับ พอดีมีพี่น้องเพิ่นสั่งมาเมื่อวานนี่ 10 ถุง ถุงละ 100 โตนะครับ เว้าง่ายๆก็คือว่า เพิ่นขาย 100 โต 100 โตต่อถุงต่อถุงนี่แหละพี่น้อง เนี่ย ยังอยู่เยียอยู่เยียอยู่เนี่ย ตัวนี้บ่ทันได้ใส่มันบ่
ค่ะ เอาตัวสดใส่เลย
นี่เอาตัวสดเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ตัวจิโปมก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง อยู่เยียอยู่เยียล่ะ เพิ่นก็สิเอามาใส่ขี้ให้ แล้วก็สิเอาใส่ถุงให้งามๆนะครับ นี่
งานบอกคะ
นี่ครับ พนักงานใส่จิโปมบ่ แม่นเบิดแล้ว เพิ่นสิใส่ให้เบิดแล้วอยู่นี่ ยังจักถุง หนึ่ง สอง สาม สี่
เก่ง
ว่าแต่ได้สี่ถุง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ จิโปม ใส่ขี้แล้ว เสียไปแช่ อันแช่ฟรีซไว้ เสียบตู้ไว้แล้วอยู่เฮือน สิไปแช่ฟรีซไว้ มื้ออื่นจั่งสิส่งให้เพิ่นนะครับ รถแช่เย็น รถห้องเย็น ส่งไปบริษัทนิ่มเอ็กเพรสนี่ล่ะนะครับ เดี๋ยวส่งให้มื้ออื่นเด้อ สำหรับผู้สั่งมา จุดจี เฮียไก่ สั่งให้เด้อ จุดจี มื้ออื่น 2 โลเด้อ
ได้ครับ
เอื้อยเราจะได้จุดจี 2 โล
โทรบอกให้นะครับ
โอเค โอเค ได้อยู่หรอกเนาะ 2 กิโล จะว่าน่าจะที่ละต้องได้ไหม โอ้ย ไวขนาด ปั๊บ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 เลย สมเพิ่นเป็นแม่ค้าอีหลีพี่น้องเอ้ย ดึงดากดึงคอปั๊บปั๊บ
ใส่ขี้คนแฮงเก่งนะ
ใส่ขี้คนแฮงเก่ง ไวไปก่อนซั่น สิมากินขี้เพี้ยคนละตัวไหนเว้าอยู่นี่ ไปหารอเบิ่งอันเห็ดก่อน เออ มาเบิ่งจิโปม เนี่ย ให้เพิ่นใส่แล้ว 10 ถุงนะครับ บ่ธรรมดาเด้ จ้างเพิ่นใส่พร้อมเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ซื้อจิโปมแล้วก็จ้างเพิ่นใส่พร้อมเด้นี่ เออ มันบ่แม่นว่าซื้อจิโปมแล้วสิได้โลดเด้ โอ้ ยังไต่งงแยงงงแยงอยู่ ขนาดใส่แล้วเด้นี่ ซื้อจิโปมนำเพิ่นแล้วก็จ้างเพิ่นใส่ให้อีก มันจั่งบ่ยากผู้เฒ่านะครับ ปลาแดกตอน ปลาแดกตอนเด้อ ส่งได้เด้อ ปลาแดกตอนให้เด้อ ผู้ใดอยากได้ก็ส่งได้ครับนี่ ปลูกบักใหญ่บักงาม บักข้อก็มีเด้อ บักข้อเด้อ บักข้อนะครับ ส่งได้คือกันครับ บักข้อก็ดี สั่งได้ เอาบักหอยหยังนี่ หอยหอม บักหอยหอม หอมหอย เออ คันหน่วยไหนมันเน่านั่นหอยเหม็น <laughs> จานไก่
หอยเหม็น
เออ หน่วยไหนมันเน่าเนี่ยมันหอยเหม็น แต่ว่าหน่วยนี่หอยหอมนี่ หอมหอมนี่ โอ้ยเนาะ
พ่อค้าบ่มักครับ มัก
มักหอย
หอย
บ่ มักหอมหอยบ่ โอ้ หอยหอมนี่บ่มัก มักหอมหอย
แม่น
โอ้โธ่ คักๆๆ บักหอยหอม เห็ดเผาะออกมาอีกล็อตสองว่าซั่นเพิ่นว่าพุ้นน่ะ บางทีล่ะ เห็ดเผาะล็อตสองมาอีกแล้ว ล็อตสอง ล็อตแรกเบิดไปแล้ว ล็อตสองมา แต่ว่าเห็ดละโงกบ่ทันสอดบ่
ตัวใหญ่นะลุง
โอ้ย
ตัวจะมา
โอ้ มื้อส่งมาให้เลยนะครับ มื้อได้ว่าง
เห็ดเผาะใหม่ๆ มาใหม่ๆ เอาไป เลาะเบิ่งมื้อนี้ นี่ล่ะครับ ก่อนสิออกไปงานมื้อแลง ว่าสิออกไปงานวันเกิดน้องเบิ้ลปทุมราช ก็เลยแวะมาเอาของไปให้ผู้เฒ่าซะก่อน จะข้าวจิโปม นะครับ เห็ดเผาะหยังออกมาอีกบ่เห็ดเผาะนี่
เห็ดเผาะใหม่อ่อน
เห็ดเผาะมาใหม่อีกแล้วพี่น้องห่วยมันเบิดยามเลยนี่ใส่มัน เห็ดเผาะใหม่เด้นี่
ฝนตกมันออกใหม่
โอ้มันออกล็อตสองบ่ ห่วยมาสร้างว่าแต่มีฮอดล็อตสองมาในพี่น้องเบิ่งติล่ะ โอ้ยปลาใหม่
ปลาใหม่
เบิ่งติล่ะเพิ่นหยิกเหรียญเบิ่งโอ้ยมาหาหยิกเหรียญนะมันเป็นบาท ฮู้อยู่ดอกว่ามันอ่อนนั่นเนี่ย เห็ดเผาะอ่อนมันยังได้ปาดเหรียญอยู่นี่แม่เสียดายมัน ปาดโธ่ เห็ดเผาะปลาใหม่ว่าซั่น เห็ดเผาะอ่อนมาอีกแล้วพะนะบางทีล่ะสังเกตเบิ่งก็อ่อนอยู่ดอกว่าเนี่ยบีบเบิ่งก็ฮู้เนาะ
อ่อนๆค่ะพี่
ปาดโธ่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วใส่ถุงใหญ่ๆถุงละ10โลอยู่ไสเอามาเบิ่งดู อยู่ไสอยู่ในพุ่นบ่ เอาเห็ดเผาะมื้อนี้คือจังมีอีกพี่น้อง บ่มีเห็ดละโงกเอาเห็ดเผาะนี่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ใส่ โอ้
เปิดอีกบ่
เปิดเบิ่งแล้วจังสิฮู้ ย่านพี่น้องว่าเห็ดเผาะแก่น่ะนะการันตีซ้ำไหน
การันตี
จักเปอร์เซ็นต์เอาแม่ค้าเอา
เอา90
90%เลยอ่อนน่ะ
แม่น
เอาพี่น้องครับนี่จากปากแม่ค้าเด้อพี่น้องคันไปฮอดคัน มันแก่นี่จานร้อยสิกลับมาว่าแม่ค้าได้บัดนี้
ต้องว่าดอกเอาใหม่มาตีโลด
เอาไปมาตีเลยบ่
เดี๋ยวก็ได้
โอ้จะมีสามสอบพุ่นตัวนี้มาใหม่เด้อพี่น้องเห็ดเผาะมาใหม่ว่าสิเอาไปลองเบิ่งจัก10โล
มันมาสอง
สอบหนึ่ง10โลแม่นบ่
แม่นค่ะ มันมาสอง
มันมา200โลพุ่นน่ะ
แม่น
เหลืออยู่30โลนี่ เบิ่งกันนะ โอ้ยกระดอกแข็งๆนี่แก่ กระดอกอ่อนๆนี่ เนี่ยมันแก่หรือมันอ่อนแนวนี่
อ่อนหลายอยู่เด้
โอ้ยแม่นบ่อีแม่ข่อย
แม่นเลยเนาะ
สิบ่เสียเซลล์ซะติ
บ่บ่
ตัวอยู่ในกะละมังคือจังอ่อนหลายกว่าอยู่ตัวนี้คือเป็นแข็งๆวะ
มันออกไปอยู่นอกมันแหละนุ่มจาก
แม่นบ่ แต่ว่าก็
มาเหือเดียวกัน
แม่นบ่ มาเฮือเดียวกันว่าซั่นว่า มาเรือลำเดียวกัน เนี่ยเห็นบ่ เอ้ยเดี๋ยวเนี่ย เห็นบ่เนี่ย ถ้ามันแข็งน่ะมันสิเป็นจังซี่
เด้มันกำลังเห็นบ่มันยังมีสีดำมีสีขาวนี่ มันกำลังเริ่มเข้าหน่อยนึง
กำลังเข้าน้ำเข้าเนื้อ แต่อยู่ในกะละมังเพิ่นมันคือจะเป็นสีอ่อน
ก็ได้ ตักให้ได้
ๆมันคือคนละรุ่นซะเด้
มันมาสิรุ่นมันมาเดียวกัน
แม่นบ่
ก็นะ
ปาดเพิ่นก็อ่อนอยู่ดอกว่า
แม่น
ในกระถุงหนึ่ง
แม่นเอาตัวใดก็ได้ในกะละมังก็ตักให้ใหม่
แม่นบ่มันก็
กะละมังให้
ล็อตเดียวกันแม่นบ่
แม่น
เห็ดเผาะมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นปาดให้เบิ่งเลยนี่ ปาดโชว์เลยนี่เห็ดเผาะ ว่างั้นก็เกือบบ่เบิดได้เห็ดเผาะ40โลว่างั้นเกือบบ่เบิดแต่ว่ามันย่านพี่น้องบ่ซื้อซะดิ คนได้กินดูแล้วนะก็สิว่าจั่งซั่น ผู้ใดก็ถามหาแต่เห็ดละโงกเดี๋ยวนี้ เห็ดเผาะนี่กินเปิดแล้ว เพิ่นว่าจักสิว่าจั่งใดเนาะ
ออกใหม่ ออกใหม่
ออกใหม่ ออกใหม่ เออ โอ้ ลาบปลาเมื่อคืนคักขนาดเลย แซ่บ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  ปลาเพียเจ้า เออ เออ
กะละมังบ่
เสียเอาอีหลีติเดี๋ยวนี้เห็ดเผาะนี่
เอา
โอ้ อยู่ในกะละมังนี่
ได้ เอาตัวใดก็ได้
อันเดียวกันนั่นล่ะว่าติ เอามา เอามา
อันนี้กะละมังนี่เนาะ
เปียกแล้วมันเข้าตากแห้ง
ตากแห้งแล้ว ตัวนี้ได้
เอาเมือก็สิได้ล้างคือเก่าหั่นล่ะนี่
แม่นน้ำหนัก
เอาตัวนี้ล่ะว่าซั่นพี่น้อง เอาซอยนี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่หลายดอก 10 โลนึงดอกนะครับ ซอยเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเผาะนะครับ 10 โลนะครับ โลละ 250 เท่านั้นล่ะพี่น้อง ซอยกันเฮานะครับ 10 กิโล มีแค่นี้แหละ แม่ค้าเพิ่นคุ้มให้เอา เออ ซอยแหน่ ซอยแหน่อยู่ <laughs> มา เอาไว้โลด เดี๋ยวไปเบิ่งหนังเข้มก่อน สิเอาหนังเข้มไปอันให้ทีมงานนักดนตรีมื้อแลงสิพากันไปเล่นดนตรี คุณนายมื้อแลงไป งานวันเกิดน้องเปิ้ลปทุมราช ว่าใกล้ๆเนี่ย ปทุมราชนี่ใกล้ๆนี่ ข่อยยังว่าเขาคุ้มให้ข่อยเอาเดี๋ยวนี้ ข่อยละเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่าสิขายได้บ่ได้บ่ทันฮู้อยู่
ได้อยู่แล้วล่ะเจ้า มันระดับ
โอ้ย ระดับปรมาจารย์ว่าซั่นคุณนายเอ้ย นี่หนังแซ่บ นี่หนังแซ่บเขาเจ้าเอิ้นนี่ เอาไปฝากทีมงานก่อน นักดนตรีเพิ่นว่าจะได้หนังเข้มว่าซั่น นี่ละหนังแซ่บนั่น ไปฝากทีมงานก่อน เอาจักมัดเนาะ อุ้ย กินไหม แน่นอนเลย หนัง หนังบายดูบ่ได้
คุณยายมาใส่เพิ่นที่ร้านแล้วล่ะบ่
เอาลูกเอา นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาหกมัดนี่ เอาไปฝากทีมงาน นักดนตรีมาแต่ขอนแก่น สิมาเล่นคอนเสิร์ตมื้อแลง งานวันเกิดน้องเปิ้ลปทุมราช สิออกไปหากันอยู่ปทุมราชพุ้นล่ะพี่น้อง เอา จิโปมก็ได้แล้ว เห็ดเผาะก็ได้แล้ว บ่มีแต่เห็ดละโงก จังว่ากัน เห็ดละโงกนี่บ่เกินอีก 2 มื้อดอก 10 โลบ่ล่ะ
แถมขีดเดียวก็พอ
เออ แถมโลด แถมโลด เออ โอเค โอเค แก้ว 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 ซอยเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเผาะ 10 โลเท่านั้นล่ะ โลละ 250 นะครับ ซอยกัน ซอยกัน พี่น้องเฮาซอยกัน ซอยกัน จานร้อยสิไปให้ผู้เฒ่าล้าง ซอยกัน ซอยกัน จ้า สองเฒ่าอยู่เฮือนนั่นล่ะ ให้เพิ่นล้าง
ทรมานเฮา
ทรมานสองเฒ่าอยู่เฮือนนั่นล่ะ จ้า โอเค เอา สรุปได้ 10 โล เห็ดเผาะ ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เสียเมือล้าง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียเมือล้างได้บัดนี้ เห็ดเผาะ 10 โลเท่านั้นล่ะ เบิดแล้วเบิดเลย เอา โอเคครับ ขอบคุณครับ ได้เห็ดเผาะละเมือก่อนบาดนี้ กับจิโปม